กลับมากันต่อนะครับผมกับช่วง ทำอะไรดีวะ อะไรดีไม่รู้นะครับผม อันนี้ก็ ไม่เกี่ยวกับช่วงอะไรนะครับอยากเข้ามาเล่น คลิปผมรีวิวปืนเซิร์ฟเวอร์ จีนนะ render แม่งไม่เสร็จสักทีจะเสร็จก็มีคน คอคนอะไรมา โอ้โห มันเลยหยุด render ครับแล้วก็ต้องรออีกผมเลย มาทำคลิปนี้ลงไว้ก่อนดีกว่านะ ไม่งั้นยังไม่มีคลิปลงโอเค เมื่อกี้อัปเดตอะไรเนี่ย อ้าวค้างสัตว์ เติมเท่าไหร่ก็ได้จะหายเงินเหรอครับ ลงคอออฟดีไหม ไม่เอา สุ่ม แล้วเว้ย ถ้ากูได้ตำนานนะมึง ปิดหมู่บ้านฉลองเลยกู โอ้โห ผ่อนมาไกลขนาดนั้นไม่มีทางครับ โอเคสคริปต์ไปครับ เว้ยได้ปืนน้ำเงินว่ะ กาก แฮะ โอเค ผมรู้แล้ว วันนี้เล่นอะไร นี่กดเข้ามานี่เลย รับแม่งหมดเลยครับ นี่ผมมาเล่นปืนนี้ดีกว่าเวล50อ้าวปืนนี้ก็มีเหรอ โอ้โหไอสัตว์เร็ว มา อย่าไปเลือกปืนเข้าคลังแป๊บ โอเค ปืน3วันกับปืน1วันนะ เล่นอะไรดี เล่นแม่ง1ยัน FPS นี่มา โอเค พอดีมาเปรียบเทียบ คนที่เล่นในไทยกับ จีนเนี่ยใครจะเก่งกว่ากันนะ <laughs> พูดเหมือนตัวเองเก่งไอ้เหี้ย ข้าวก็ยังไม่แดก เอ้ยไม่เอานานขนาดนั้นดีกว่าโอเคเอาแค่11 FPS นี้พอ อะไรล่ะไอ้สัตว์อะไรล่ะฮะ ลุกมาดิไอ้เหี้ย ดู ไม่ลุก โอ้ไม่ลุกเหรอไอ้สัตว์ เฮ้ย โอ้กูไม่ตายแล้วครับผม รู้สึกว่าเป็นคนเล่นใหม่ด้วยนะเนี่ย Critical ประเทศเขาร้องจื้อจื้อจื้ออะไรไม่รู้ โอ้โห เข้า600เลยเว้ย โหดว่ะ โหดว่ะ โหด สำหรับปืนนี้นะครับผม เซิร์ฟเวอร์จีนนี่ โอ้โห หาง่ายมาก เฮ้ย มึงไม่ได้แดกหรอกไอ้สัส ตายไปไอ้เหี้ย ผมเจอผู้เล่นใหม่เนี่ยมันเลยดูสบายไปหน่อย ดูดิ ถ้าเป็นคนเล่นเป็นนะเขาวิ่งหนีไปแล้ว เอาอีกสักรอบแล้วกัน อีกรอบสองรอบ เดี๋ยวคลิปแม่งสั้นเกินไป ก็ถือว่าโอกาสมาดูปืนเนี่ย ปืน ลองใหม่เนี่ย ว่า damage มันเหมือน SCAR ไหม ผมอัพเยอะกว่า SCAR นะ แต่ damage น้อยกว่า SCAR ด้วยซ้ำนั่นเนี่ย เจอนี่ลำบากแล้วกู ลุกขึ้นมา คิดผิดแล้วมั้ง คิดผิดแล้วไอ้ห่า เฮ้ย เอาปืนนี้บ้างนะครับผม ใช้แต่ปืนเดียว อันนี้ นี่ยิงไปขอบๆนะครับผม นี่ปืนนี้ได้มีแรงกว่าอีก ดูครับ โอ้โห โคตร โฉด กระสุนเยอะด้วยนะ ประเด็น โดนเต็มๆเป็นไงล่ะมึง เจ็บไหม รู้มาดิ ลุก เร็ว โดนนัดหนึ่ง เร็ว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  นับ1 ถึง 3 RPG ยัดอ่ะไอ้เหี้ย
Critical.
เฮ้ย render ช้าเหรอ มาหัวร้อนนะเนี่ย มึงคิดผิดแล้วที่เจอกูตอนหัวร้อนสอด มึงเอาไว้เอาไงล่ะไอ้เหี้ย มึง เอาไปแดกไอ้สัตว์ ไม่ตายอีก ตายดีๆ ไม่กวนตีนอะไรไอ้เหี้ย นะ โด บึ้ม คุณตีน ยิงพ่อยิงแม่มึงนักหนาเหรอไอ้สัสหัวร้อนแล้วเนี่ย มาดิ โดอะไรอะไรเนี่ยอะไรอะไรโอ้โหยิงต่อเล่นเลย โอ้โหจบโอ้โหกากว่ะ โอ้โห รู้สึกว่าเปลี่ยนรูป channel แล้วนะครับผมแต่ ยังไม่ได้เปลี่ยนโลโก้ไอ้กาลิน่าโอ้ย ยุ่งยาก นี่ อีกสักแมตช์ โอ้โห แมตช์นี้ก็ดูเหมือนจะง่ายอีกแล้ว อ่ะเอาพิเศษหน่อยตาต่อไปเอาแมปหัวโตนะครับผม โอ้โห แต่ปืนนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะรัวรัวแล้วนิ่งดีดูดิ
Critical.
ที่เข้า ยิงไป ของจีนนะครับผมมันจะ มีบอกด้วยว่าเลือดเพิ่มมาเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ โอ้ย ดูลูกกระสุนลายลูกกระสุนนะครับ สวยดี กูไม่ยอมตายสัตว์โอ้ยถัง ใช้ไปไม่งก เอาดิ เพิ่มเลือดแป๊บ โอ้โหหลบทำไมวะ เนี่ยปืนนี้ลูกกระสุน เสียงปืนมันดังดีนะดังสะใจ RPG เหรอ RPG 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 ยิงไม่โดน RPG RPG มึงเอาไงล่ะไฮแซด อะ ทำไมถึง ไม่เข้ากูสักคิวหนึ่งฮะ มึงแน่จริงมึงเอาคิวกูให้ได้สิ งูเข้าหัวอีกโคตรแม่น โคตรฟลุก โอ้ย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  เสียงสกามันแสบหู ดูเฮ้ย ไม่ตายอีก คุย โอ้ ชิวๆบอกแล้ว โอเคด่านต่อไป 4-4 ครับ มา ต่อ4ต่อ4 4ต่อ4ดีต่อ4ต่อ4พ่อ โอ้โหโม้ไว้เยอะตานี้แพ้แน่เลย โอ้โหกิวขอไม่กลัวโดนจับเหรอครับ หาเอาคิวเขามาเล่นบ้าไม่ใช่ของเล่นนะเว้ย ขอโทษนะครับที่พูดอะไรไปโอเค จริงจังกับเกมนี่ว่า ทำลายกำแพงไป เป้าสายมากเลยวัวเอ็น เอ้ย เอ้ย เป้าเอ้ย อือหือคิว2ขอได้ไหมเนี่ยเออแหละ อย่างนั้นแหละดี เออ กูเริ่มชอบปืนนี้แล้ว ว่ะครับ อือหือ โคตรโฉดอะไรเนี่ยอะไรอะไรยังไงล่ะกูฮะ เดี๋ยวเอ้ยมีแต่พวกไม่ได้แดกไม่ได้แดก โอ้โหดูดิดู damage ดู damage นั่นสิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูลาดครับผม ลูกกระสุนเข้า นัดละพันละพันโคตรจะ easy easy win easy right กูพูดมากเลยเนี่ยคลิปนี้ โอ้โหโดนลาดครับ โอ้โห ไม่น่าทัดเขาเยอะเลย บึ้ม โอเคกูขอตอนนั้นอ่ะ2ตัวเลยโอ้โหเฮ้ย เมื่อกี้เป้าหูปอนลุกดิ อ่ะลุกสิ ลุกสิเอาไม่ลุก โอ้ฉลาด เออเก็บเรียบไปดี ผมได้ MVP อยู่เลยลุกมา มึงหันวาเลตไปไหน ลุกมาดิ ไม่ลุกปาระเบิดอะบอกเลย อ้าว ควย นี่ อะไรอะไรยิงเอ้ยยังกูตายอีสัส ควยแม่งเอ้ยลาดไอ้ส้นตีนแม่งหน้าหี เอื้อ ใช่ไหมกูตายเลย พูดหยาบไปแล้วพูดหยาบเยอะมากเลยคลิปนี้ เฮ้ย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  อือเขาเบาหน้า มึงฆ่ากูเมื่อกี้ มึงมันลาดกูอย่างนี้เลยเหรอ กู จบไปใคร ฆ่าได้ เดี๋ยวเมื่อกี้มึงไม่รัดเดเมจไม่เท่ากูหรอก ปืนเทพกว่าด้วยซ้ำ โอเคครับผมกันนะก็ ในเมื่อ render ช้านักก็มาระบายอารมณ์กันที่นี่แหละ นะ ก็ถือว่าเอาโอกาสนี้เอาของแล้วไปเปิดปืนเช่ามาใช้ด้วย ก็ถือว่าดีเหมือนกัน นะ กูเล่นไป10 นาทีแล้วเหรอเนี่ย คลิปไป โอ้โห กาก โอเค สำหรับถ้าใครดูถึงนี่ได้นะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ถ้ามีอะไรสงสัย เดี๋ยวผมมาตอบนะครับ ไม่เกินวันหนึ่งถ้าผมได้มาอ่านคอมเมนต์นะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะ ส่วนมากก็จะไปเล่นเซิร์ฟจีนซะมากกว่านะครับผม เพราะมีอะไรเยอะดี นะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปมัน render นานนะ โอเค สวัสดีครับผม ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ